ครับ วันนี้พี่ทักจะลงวิดีโอรุ่น X-Series นะครับ X-Series รุ่นใหม่ล่าสุด ครับผม นะครับ มาดูสัญลักษณ์ X-Series หนึ่งนะ โลโก้ อีซูซุ นะครับ จะเป็นตัวสีแดงนะครับ มีเทปขู่หน้านะครับ ดีไซน์ไหมนะครับ ดีไซน์ไหม อืม นะครับ สเกิร์ตล่างจะมีแก็บร่าด้วยนะครับ ตัดดำแดงนะครับนะ ดีไซน์สวยล้ำสมัยนะครับ อ่า นะครับ มาดูถึงด้านข้างนิดนึงนะครับ รุ่นปกตินี่จะเป็นแค่หนวดสเปคเคปนะครับ แต่ว่ารุ่น X-Series เนี่ยจะเป็นรุ่นสัญลักษณ์ตัว X นะครับ ดำแดงนะครับ อ่า นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคัน มาถึงล้อนะครับล้ออันลอยตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับล้ออันลอยสีดำนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้สเกิร์ตรอบคัน โลโก้อีซูซุจะ จะเป็นสีแดงนะครับ มาถึงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเราเนี้ย จะมีเทพกูนะครับ เทพกูดำแดงเหมือนกัน นะครับ ดีไซน์ X-Series นะครับ อ่า นะครับ มันจะเป็นโลโก้ โลโก้ is X-Series นะครับ โลโก้ X-Series อ่า นะครับ ดูรอบคันกันนิดนึง นะครับ อืม นะครับ มาดูกันภายในนิดนึงนะครับ นะครับ ด้านข้างประตูนะครับ ด้านข้างประตู มาดูภายในนะครับ ภายใน มาดูเบาะเลยนะครับ เบาะจะเป็นรุ่น X เหมือนกันนะครับ X เหมือนกัน แล้วก็ตัดด้วยดำแดงนะครับนะ สัญลักษณ์ X Series นะครับ นะครับ โลโก้ อีซูซุ ภายในก็จะเป็นสีแดงนะครับ รุ่นนี้นะครับ ที่เอามาทำจะเป็นรุ่นเกรด แอล ดี อี นะครับ รุ่น รุ่นเกรด แอล ดี อี นะครับ <laughs> อ่า ภายในจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ สวยล้ำสมัยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอนะครับ จอกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้สามารถเอาโทรศัพท์มือถือของเราเนี้ยนะครับ เอามาไว้ในหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้สายเชื่อมต่อเลยนะครับ นะครับ ดีไซน์จะตัดเป็นดำแดงหมดเลยนะครับนะ สัญลักษณ์ X Series นะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ